สวัสดีคนวันพฤหัสมาบอกดวงนะคะ เป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนตุลาคม 2564 ด้วยไพ่ชุดหลักของไพ่ยิปซี จำนวน 22 ใบ แม่หมอใช้ ชุดนี้บอกดวงคนเกิดทั้ง 7 วัน ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นชุด ใหญ่ที่เป็นต้นกำเนิดของไพ่ยิปซีเลยล่ะค่ะ ความหมายไพ่ในหนึ่งใบนี้ จะมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เราจะรู้ไปด้วยกันค่ะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Strength ราชินีสิงโต ซึ่งเป็นไพ่ที่ให้คุณแก่ผู้หญิงนะคะ ความหมายไพ่แบบทั่วไป บอกถึงผู้หญิงฉลาด มีปฏิภาณดี มีมานะอดทนสูง และ ยังบอกด้วยว่าเป็นคนมีจิตใจดี มีเมตตา ใช้พลังความกล้าหาญ ความรัก เอาชนะศัตรู ได้ ด้วยดีค่ะ ด้วยความสงบ ฟังคำทำนายนะคะ สำหรับสุขภาพของคนเกิดวันพฤหัสบดี เป็นจัด ขออภัยค่ะ เป็น7วันที่คุณจะปวดเมื่อยตามร่างกาย เพราะทำงานเคร่งเครียดจริงจัง หรือเพราะการออกกำลังกาย ในบางคน ก็อาจจะปวดเมื่อยเท่านั้น คุณไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะคะ มาการงานคนวันพฤหัสบดี คนทำงานประจำ คุณตั้งใจทุกอย่าง เพื่อให้งานคุณออกมาสมบูรณ์แบบตามที่คุณได้รับมอบหมายงาน และผลงานก็จะบอกถึงความสามารถและตัวตนของคุณ จนเป็นที่ยอมรับในองค์กรและเพื่อนร่วมงาน จนถึงคู่แข่งที่ยอมแพ้ด้วยดีค่ะ สำหรับงานอิสระธุรกิจทั่วไป ไม่ว่างานนั้นจะแบบไหน คนวันพฤหัสบดีจัดการได้ค่ะ ตลอดสัปดาห์คุณผ่านปัญหาและเอาชนะอุปสรรคไปได้ มาเรื่องการเงินคนวันพฤหัสบดี นับว่าเป็นสัปดาห์ที่การเงินคุณเด่นมากค่ะ คุณจะได้เงินก้อนโต และยังได้ของราคาแพง มาครอบครอง จากความสามารถของคุณ และได้รับ ได้ มีคนให้โดยเสน่หา เพราะชื่นชมในความเก่งของคุณ แต่ก็มีการใช้จ่ายเงินมากออกไป ในการลงทุนและ ซื้อสิ่งของอื่นๆที่คุณพอใจ แล้วก็ซื้อได้แบบสบายนะคะ ส่วนความรักคนวันพฤหัสบดี ในคนโสดคนม่ายเป็นช่วงเลือกสรรคนที่ดี พร้อมตามที่ตั้งใจไว้แล้วค่ะ ถ้าไม่เจอ คุณก็จะไม่ใจร้อนค่ะ คุณจะดูไปเรื่อยๆ คุณจะใช้เวลากับ ความรัก หรือการเลือกคนรัก ด้วยความตั้งใจค่ะ สำหรับคนมีคู่ครองเรือน ผู้หญิงวันนี้ หมายถึงผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดี สามีจะให้ความเกรงใจ เพราะคุณเก่ง และก็ดีพร้อม เขาจึงยอมคุณนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ